คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่าหมาที่บ้านมันชอบเห่าเวลาเดิมทุกคืน จนเจ้าของบ้านแปลกใจ และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ภาพจากกล้องวงจรปิด ได้ถ่ายติดอะไรก็ไม่รู้ รูปร่างสูงใหญ่ ตัวดำ เป็นภาพลางๆ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ บ้างก็ว่าเป็นผีเปรตเดินผ่านนะครับ จนหมาวิ่งเข้าใส่ เห่าเสียงดัง คลิปนี้ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ นั่นเป็นผีเปรตหรือเปล่าครับ